สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกษตรและช่าง108วันนี้พามาดูงานเชิงช่างนะครับ ที่นอกจากทำเกษตรแล้วก็เนี่ยครับทำฝ้าเพดานนะครับฝ้าเพดานไม้ แล้วก็ งานติดประตูนะครับ ที่ช่างรับทำอยู่ แล้วก็บันไดไม้ครับ นะครับ งาน built-in ครับ งานฝ้า งานประตู แล้วก็พวกฝ้าฉาบเรียบเลยนะครับ เนี่ยที่รับทำอยู่ นะครับ หลังนี้กำลังจะปิดจ็อบนะครับ วันนี้พามาดู งานอีกแขนงหนึ่งครับ ของช่างเกษตรและช่าง108ที่ทำอยู่ อันนี้ก็ เป็นงานฝ้าหลุมนะครับ เป็นไม้สะเดา เทียมนะครับ เดี๋ยวพามาดูห้องข้างหน้า อันนี้เป็น built-in นะครับ ตู้ ติดผนังเลย นะครับ ตรงนั้นเป็นกระจกนะครับ อันนี้หนึ่งห้อง แล้วก็งานประตูครับติดประตู ติดหน้าต่าง อันนี้อีกหนึ่งห้องนะครับ ไปดูงานฝ้าเพดานอันนี้ฉาบเรียบ อันนี้ที่ผมรับทำอยู่นะครับ แล้วก็เป็นงาน built-in นี่ยังไม่เรียบร้อยครับ ยังติดกระจก ครับ งานบัวพื้นนะครับ บัวไม้ เดี๋ยววันนี้มีโอกาสก็ได้พามาชม งานไม้นะครับ พอว่างจากการทำเกษตรก็มาทำงานแบบนี้ครับทำด้วย ใจรักใจชอบครับ ติดหน้าต่างไม้ อันนี้ห้องนี้ยังไม่เรียบร้อยนะครับ นี่พามาให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ เนี่ย เป็นงาน built-in นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามช่องเกษตรและช่าง108ด้วยนะครับ
ด้วยเทศบาลเมืองพัทยา
มีอะไรก็
ดำเนินการจัดระเบียบการจราจร
ถามมาได้เลยนะครับ ยินดีตอบทุกคอมเมนต์นะครับ
เพื่ออำนวยความสะดวก
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ